สนับสนุนโดย ใหม่บาบาร่าพาวเดอร์เค้กสวยเด้ง เสกได้ สาม เค Active Hybrid ชาร์จหรือใช้ไฟหนักขนาดไหนก็หายห่วง สาม เค แบตเตอรี่ เปาเอ็มวอชลิควิดขจัดคราบหมดจด ฟองพอเหมาะดีจริงสำหรับเครื่องฝาหน้า
ใครทำอะไรไว้ เดี๋ยวก็จะได้รับผลกรรม
โอ๊ย เอาแล้วอยู่ดีๆผ้ามันหายไปไหนล่ะคะ
อืม
อาการแบบเนี้ยคอมเสียหรือเปล่าจ๊ะ
ไม่หรอกค่ะ แบบเนี้ย วงจรน่าจะพังมากกว่า
พี่เอคะ แต่ยังไงคนที่น่าสงสัยที่สุดก็คือเชอรี่นะคะ
แต่หนูไม่ได้เอาไปจริงๆนะคะพี่เอ
ไม่ต้องกลัวนะเชอรี่ ปอเป็นพยานให้เองค่ะ ตอนนั้นเชอรี่อยู่กับปอ
พี่แองจี้ไปไหนนะ
เออ นั่นดีไปไหนไม่รู้
พี่คะ
ครับ
พี่แองจี้ไปไหนอะคะ
เออเพียนที่เขาติดธุระครับผม แล้วก็เขาส่งผมมาดูเรื่องชุดที่จะคืนครับ
เป็นผู้ชายคิดยังไงมาทำ costume คะ
ผมแค่มาช่วยครับ
แค่มาช่วยเหรอคะ
ใช่
แค่มาช่วย
พี่คะ เอ๊ะเครื่องเพชรเขาเก็บไปหมดแล้วไม่ใช่เหรอคะ แล้วนี่กล่องอะไรอะ
น้องเอามาจากไหนอะ
หนูเห็นกองกองอยู่ตรงเสื้อผ้าค่ะ
ขอบคุณครับ
วิดีโอหลังจากนี้มันไม่มีแล้วอะครับ ไม่ทราบว่ามันเกิดจากอะไร น่าจะมีปัญหากับระบบอะครับ
นี่ทำไมทำงานสะเพร่าขนาดนี้ฮะ คนที่ซวยนั่นก็คือผม ไม่ใช่พวกคุณ
กันก็สรุปว่าไม่มีหลักฐานนะสิคะว่าใครเป็นคนขโมยเพชรไปอ่ะ
ทุกคนครับ นี่ใช่เครื่องเพชรที่หากันอยู่หรือเปล่าครับ
คุณไปเจอที่ไหน
มีนางแบบเอามาให้ผม เขาบอกว่าอยู่ในห้องแต่งตัว
อยู่ในห้องแต่งตัวตรงที่ฉันทำงานเนี่ยนะ
หรือว่าเป็นไปได้ไหมคะว่ามีคนเอามาให้เราแล้วก็ลืมบอก
ไม่ต้องหาแล้วค่ะ สรุปแล้วเนี่ยก็คือเป็นความผิดพลาดที่รุนแรงมากๆของทีมงานทำให้ลูกค้าเขาถอนเลยอะค่ะพี่เอ
เดี๋ยวก่อนนะ ทีมฉันมีอยู่สามคน ถ้าฉันไม่ได้หยิบการ์ตูนไม่ได้หยิบ พี่ออนยิ่งไม่ได้หยิบเลยเลย ถ้าใครสักคนจะเอาไปวางตรงนั้นได้อะ ก็ต้องเป็นคนนอกที่ตั้งใจจะแกล้ง
เราไหนล่ะคะหลักฐาน
ใช่ ฉันเห็นด้วย มันจะไปอยู่บนโต๊ะทำงานฉันได้ยังไง ในเมื่อฉันนั่งทำงานอยู่ตรงนั้นแล้วก็ไม่ได้ลุกไปไหนเลย
เอาล่ะพอได้แล้วนะ ยังไงเราก็ได้ของคืนมา แล้วก็เลิกเถียงกันได้แล้ว แต่ก็ไม่ใช่ว่าทีมงานที่ทำงานพังวันนี้จะรอดตัวไปได้นะ เตรียมใจไว้ได้เลย
มีความสุขที่สุดในโลกเลยอ่ะ ไปทำงานกันไหมครับเรากลับไปทำงานกันเถอะ
ฉันไม่ได้ทำนะ
หนูก็ไม่ได้ทำนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะแต่งหน้ากันอยู่ตรงนั้นก็จริงอะแต่เราไม่เห็นว่ามีเครื่องเพชรวางอยู่
เชอรี่ก็เปล่านะคะ ยิ่งตรงห้องแต่งตัวเชอรี่ไม่ได้เข้าไปยุ่งเลยค่ะ
ไปกันเถอะ เชอรี่ เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดวันนี้ เธอเป็นคนทำใช่ไหม
มาเร็วค่ะพี่ปอ
แกไปก่อนเลย เดี๋ยวตามไป
โอเคค่ะ
ถ้าไม่ได้ฉันช่วยเนี่ยเธอแย่ไปแล้วนะ วันหลังจะทำอะไรอ่ะก็ต้องระวังให้มากกว่านี้ แต่ก็บอกตรงๆนะ ฉันชอบสิ่งที่เธอทำวันนี้มากเลย กำจัดคู่แข่งโดยที่ฉันไม่ต้องบอก ต่อไปเนี้ย เราเป็นพวกเดียวกันแล้วนะ
จับได้นิดเดียวจบแล้ว
ฉันว่ายังไงเรื่องนี้อีปอก็ต้องเป็นคนทำ แต่เจ็บใจอย่างเดียวที่หาหลักฐานไม่ได้เท่านั้นล่ะ
ช่างมันเถอะทำอะไรไม่ได้แล้วล่ะตอนเนี้ย
พี่เองก็ต้องขอโทษน้องๆมากๆเลยนะจริงเลยอะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ โดนก็โดนด้วยกันผิดก็ผิดด้วยกันหมดเนี่ยแหละ
แต่ถ้าไม่อยากโดนแบบนี้อีก ต่อไปห้ามไว้ใจใครอีกเลยนะเว้ย
อืม
นี่ไม่รู้เลยว่าพี่เอจะจัดการขั้นไหนอะ
ไปไปไปกลับแล้วกันแยกย้ายเนาะ เออเจอกัน
บ๊ายบาย
จอดไหนอะ
ไปกับพี่นี่แหละ
เอา เดี๋ยวไปส่งมันก่อนนะไปได้ปะ
เปิดสิคะพี่ออน
อ๋อจ้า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 
ดีค่ะ
โอเคโอเคดูแลตัวเองนะ
ตูน
อ่ะ
วันนี้ขอโทษนะ ผมไม่ได้ช่วยอะไรคุณเลย
ยังดีนะที่หาเครื่องเพชรเจออะ ไม่งั้นตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะไปหาเงินเยอะแยะอย่างนั้นมาคืนเขาได้ไง นี่ไม่รู้จะโดนไล่ออกปะเนี่ย นัด นัดไม่ได้มีส่วนรู้เห็นเรื่องที่เชอรี่เอาเครื่องเพชรไปซ่อนใช่
ฮะ
เราก็แค่ถามเฉยๆอะ เผื่อว่าจะมีพยานรู้เห็นบ้าง ก็แค่นั้นแหละ
ทำไมเชอรี่ต้องทำแบบนั้นด้วยอ่ะ มันไม่มีเหตุผลนะ
ถ้ามันเกลียดเราไง
แน่ใจนะไม่ได้คิดมากไปเองอ่ะ เพราะว่า เท่าที่ผมเห็นเชอรี่เขาก็นิสัยดีนะ แล้วเวลา เขาพูดถึงตูน เขาก็พูดดีด้วยนะ
นี่ ถ้าคิดว่ารู้จักมันดีกว่าเราอ่ะก็ไปจีบมันเลยก็ได้นะ ไม่ต้องมายุ่งกับเราหรอก เราขอโทษละกัน วันนี้เราหงุดหงิดหลายเรื่องอะ
อืม ไม่เป็นไร
ส่วนเรื่องเมื่อวานน่ะ ไอ้แมนมันมาง้อเรา แต่เรา
แมนเขาทำผิดกับตูนมากไหม
ถามทำไมหรอ
ก็อยากรู้ว่า ไม่รู้ว่าตัวเองยังเหลือความหวังอยู่เท่าไหร่
เจอกันพรุ่งนี้นะ
เจอกัน
สนับสนุนโดย ใหม่บาบาร่าพาวเดอร์เค้กสวยเด้ง เสกได้ สาม เค Active Hybrid ชาร์จหรือใช้ไฟหนักขนาดไหนก็หายห่วง สาม เค แบตเตอรี่ เปาเอ็มวอชลิควิดขจัดคราบหมดจด ฟองพอเหมาะดีจริงสำหรับเครื่องฝาหน้า
อุ๊ย จับมือกลางออฟฟิศเลยอะ ขอโทษนะที่มาขัดจังหวะ
ฉันเตรียมเรื่องสนุกสนุกไว้รอแกเยอะเลยนะ แกอย่าเพิ่งรีบตายแล้วกัน อีโรคจิต
หอมแก้มอีกแล้วทำเป็นแค่นี้เหรอจ๊ะ
กิฟที่ว่าผัก ผักก่อนค่ะผักผักไปเสร็จปุ๊บอ่ะพี่กิฟต้องคอม อย่างนี้ได้ไหมกิฟจิกหัว แล้วแล้วมึงก็จะสู้ๆดิแต่พอพอทุกคนเข้ามามึงเอามือลงทันที อ่ะสมมติได้อย่างนี้นะอ่ะแล้วมึงสู้หนึ่งสองสาม ทำอะไรกันเลยครับ ถูก
ให้ทุกคนที่สูงมากๆไม่คุยนะไม่คุยให้ดิฉันยืนอยู่บนเวทีพูดไหม เปิดตัวเท่ากันอยู่ดีๆก็เอาคนแบบสูงร้อยแปดสิบมายืนร้องกูไม่ใช่
อยากให้ลมหายใจ สุดท้าย ได้หมดไป ใน ตอนนี้ มันเจ็บจนเกินรับไว้ หัวใจ จงหลับไหล ไปเสียที มันผิดที่ฉันเอง ที่เฝ้ารัก จนทำให้เธอนั้นมองข้ามไป มันผิดที่ฉัน เอง ที่ง่าย นัก ของตายก็มีความหมายแค่นั้น มันผิดที่ฉันยอมยกใจ ให้เธอไป มันผิดที่ฉันยอมให้เธอ เก็บไว้
สวัสดีค่ะ ใครเป็นทีมการ์ตูน อย่าลืมกด subscribe ที่ GMM ยี่สิบห้า Thailand นะคะ กดเลยค่ะ
อยากให้ลมหายใจ สุดท้าย ได้หมดไป ใน ตอนนี้ มันเจ็บจนเกินรับไว้ หัวใจ จงหลับไหล ไปเสียที มันผิดที่ฉันเอง ที่เฝ้ารัก จนทำให้เธอนั้นมองข้ามไป มันผิดที่ฉันเอง ที่ง่ายนัก ของตายก็มีความหมายแค่นั้น มันผิดที่ฉันยอมยกใจ ให้เธอไป มันผิดที่ฉันยอมให้เธอ เก็บไว้ มันผิดที่ฉันมองเห็นเธอ ด้วยหัวใจ ผิดตรงที่ไว้ใจ ฉันมองตัวเธอ ผิดไป